กันนะคะแต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่นะคะ
ค่ะ
เบรกหน้ากลับมาเช็คดวงค่ะ วันนี้อาจารย์ดาริธกาไพรสนมาค่ะ
สนับสนุนโดย โอโตยะ กางเกงแดนสลิม ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล ธนาคารไทยพาณิชย์จัดงาน SCB_IEP Reunion ปลดล็อก SME ก้าวสู่ธุรกิจที่ยั่งยืน เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในโครงการ เสริมศักยภาพนักธุรกิจมือโปร หรือ SCB_IEP ทั้ง 11 รุ่น ภายในงานมีปาฐกถาพิเศษ พร้อมด้วยสัมมนาให้ความรู้จากนักธุรกิจ SME ไทยที่ประสบความสำเร็จ โดยมีนักธุรกิจ SCB_IEP สนใจเข้าร่วมงานกว่า 400 คน
สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือ อยากให้นักธุรกิจมารวมตัวกัน มารู้จักกันสร้าง network กัน แล้วต่อยอดธุรกิจด้วยกันนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราคิดว่าสังคมชาว SME จะแข็งแรงได้ ก็คือจะต้องต่อยอดธุรกิจด้วยกัน
สวยเฉียบเนี้ยบไปโพสทีวี